อันนี้อะไรพี่ซีโน่
ได้บอก
ที่ร้านมีล้วงไข่ด้วยนะ
นี่ หนึ่งอันใช่ไหมอ่ะ
ใช่ครับ อืม
ซีโน่เรโอมาแล้วค่ะ
สวัสดีครับน้องๆวันนี้วันเกิดพี่ซีโน่นะครับป้าเอ๋กับคุณแม่ก็นำคัพเค้กมาให้พี่ซีโน่ที่โรงเรียนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าพี่ซีโน่เห็นคัพเค้กแล้วจะดีใจหรือเปล่าครับน้องๆครับเดี๋ยวตามคุณแม่แพทไปเลยครับ นี่พี่ซีโน่วิ่งมาแล้วครับ ซีโน่วิ่งมาแล้ว Happy Birthday ครับซีโน่ครับ ดีใจไหมครับ ดีใจ เอาไปแจกเพื่อนๆกินด้วยนะครับ วันนี้วันอะไรครับ
วันศุกร์
วันศุกร์ที่ไหนวันอะไร
วันพฤหัสบดี
วันพฤหัสบดี
วันเกิดซีโน่
แล้ววันนี้เรามาทำอะไรที่ร้านอาหารครับ
วันวันเกิด
ตอนนี้น้องเลโองอนนะครับน้องเลโอเขาอยากกินปลาหมึกคุณแม่เขาสั่งให้แล้วนะครับ น้องเลโอครับคุณแม่สั่งปลาหมึกให้แล้วนะหายโกรธยังครับ หายงอนยัง เอ้าไปมุดทำไมใต้โต๊ะก๊อกก๊อกก๊อก มีใครอยู่ไหม ก๊อกก๊อกก๊อกมีใครอยู่ไหมครับ
ออกมือก่อนนะ
วันนี้วันเกิดใครครับ เกิดซีโน่ อันนี้ยำอะไรยำทะเล นี่แกงกบนะครับ
เห็ดกบ
ผัดเผ็ดกบ นี่ต้มยำปลา ไก่ทอดของชอบน้องซีโน่กับน้องเลโอนะพี่ซีโน่ครับ ไอศครีมอะไรครับ
ช็อกโกแลตผสมกับ
ไอของน้องเลโอล่ะ ช๊อคโกแล็ตเหมือนกันเลยนะ อืม
ไม่เหมือนกัน
เหมือนกันไหมโอ้เหมือนกันเลยนะ อร่อยมากอร่อยไหมครับ
อร่อยหวานเจี๊ยบเจี๊ยบ
เรโอไหนไอศครีมเป็นอะไรครับเคี้ยว
มาเป็นโลก
ไหนแลบลิ้นดิ เหรอ ไหนขอดูหน่อยขอเปิดดูหน่อยเนี่ยนะ ไอศครีมอันเนี้ยเหรอ
นี่ไงมาเป็นโลกสีขาวขาว
โอ้ไอศครีมมัชเมลโล่ ไหน โอ้มัชเมลโล่เต็มปากเลย ไอศครีมอะไรเนี่ย
เปิด
พาแม่ไปดูตู้ไอศครีมหน่อยได้ไหม ได้ไหมไปะ
ลารถเลย
ไหน
ลารถเลย
เนี่ยเหรอ มีมัชเมลโล่นี่รสอะไร มะนาว นี่อะไรครับ กะทิรวมมิตร
มีชออะไรด้วยขอหน่อย
โอ้เดี๋ยวนะมีรสอะไรมั่งถั่ว
ขออีก
ตาลิโอ อันนี้อะไรพี่ซีโน่
ได้บอก
ที่ร้านมีล้วงไข่ด้วยนะ
อืม หนึ่งอันใช่ไหมอ่ะ
ใช่ครับ อืม
เก้า
ไหน น้องน้อง
เก้าแปดแปด
หาสิเก้า
แปดแปด
แปดแปดหกอะลูก
เก้าแปดแปดไม่ใช่เหรอ แปดแปดแม่แกะให้หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้แปดแปดสี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ยายแกะให้ลูก ฮะ หนึ่งหนึ่งสองหาก่อนนะให้ป้าให้ยาย โอ้โห ไหนได้อะไรครับแป๊บแป๊บ
หนูไหน หนึ่งหนึ่งสอง
ไหนไหน
โอ้ยได้ตัวที่อยากได้
จริงเหรอ ไหนได้ตัวอะไรครับ
ได้ตัวที่อยากได้
ตัวอะไรครับ นี่ไงครับหนึ่งหนึ่งสอง
น้องเลโอครับ เดี๋ยวเราเอาเค้กไปให้พี่ซีโน่ที่โต๊ะนะครับ อ่ะถือดีๆนะ น้องเลโอถือดี
กลัวไฟ
เดี๋ยวเอาเค้กไปให้พี่ซีโน่กันนะครับ
โอเค
อ่ะร้องเพลงไปด้วย
โน่นี่เค้กอยู่นี่ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ Happy Happy birthday Happy Happy birthday Happy birthday to you อาซิโน่พนมมือไว้นะ ดีใจไหม ยิ้มดีๆ
เพลงยังไม่จบ
Happy birthday
Day to you
อ่ะ ขอให้พี่ซีโน่อ่ะเอาเอาเอาขอให้อธิษฐาน
เอาเลยครับ อธิษฐานด้วยอธิษฐานด้วย
สอบได้เกรดสี่
โอเค ทุกวิชานะครับ โอ้โห
โอ้โห ขอให้พรนั้นเป็น สมหวังนะครับลูก
คุณยายอะไรให้ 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 โอ้โห
โอ
ทำไง
้
ทำยังไง ขอบคุณค่ะ
ไม่มีของขวัญ
ไม่มีของขวัญ <laughs> ไม่มีอะสิ
มีไหม ฮะ
<laughs> อือหือ
ของใหม่ๆกล้องยังไม่ทับจับเลย
เออ
ป้ากินได้ไหม
โอ้โห สุดยอดเลย โอ้โห หอมใหม่ โอ้โห พี่ซีได้อะไร
ว่าไง
อืมทำยังไงครับ ขอบคุณครับ โอ้โหอ่ะลองแกะสิ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะอะไร
แม่
โอ้นี่
ให้สี่สิบบาท
โอ้โหนี่ก็ได้เงินวันเกิดใครเนี่ย วันเกิดใครวันเกิดใครเนี่ยไหนดูซิโอ้โหของขวัญอะไรเอ่ยลองดูนะ น้องๆลุ้นกันนะว่าเป็นอะไรเนี่ยของขวัญของพี่ซิโน่ โอ้พี่ซิโน่จะได้อะไรครับวันนี้นะครับโอ้โห ดูสิเนี่ย อุ้ยลุ้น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 อุ้ยลุ้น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 โอ้โหไม่แบ่งอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับวันเกิดใครครับวันนี้ครับวันเกิดใครครับ สุดยอดเลยพี่ซิโน่ดูซิเนี่ยของใครเนี่ยโอ้สุดได้ไหมล่ะแบบเนี้ย เอาไปไหนล่ะวางไว้ตรงนี้วางไว้ตรงนี้
แกะแล้วนะ
เอาเลย
โอ้โหอันนี้ของขวัญวันเกิดด้วยที่จับได้ นี่อะไรครับเนี่ยโอ้โห ไหนดูดิ
ไหม
ไหนดูสิ โอ้ยของเล่นใครเอ่ยโอ้สุดยอดเลย เดี๋ยวไปเล่นที่บ้านนะ ตรงนี้ไม่เรียบนะครับเอาไปที่บ้านนะครับ โอ้โห โหสุดยอดเลย แรงไหมครับ แรงไหม มันแรงเกิน โอ้แรงเกินอีก แรงเกินอีกเอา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 โอ้มันดีฟได้ด้วยอ่ะเลโอ
มันดิบได้
ไหนมันดีฟได้ด้วย โอ้โห <laughs> โอ้โหทำไมมันดีฟอย่างเงี้ย โอ้โห
สำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามให้ช่องซีโน่เรโอ YouTube ด้วยนะครับ บ๊ายบาย